I wanna live in your life. I wanna rock your body. ตัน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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ฮัลโหล อ๋อ Hi cutie นี่ต้องทำอย่างนี้
อ่ะเร็วๆเดี๋ยวเขาเห็นไหม
อุ้ยเราเปลี่ยนไฟดีกว่า เฮ้ย
เขาบอกว่ารู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน
Where are you?
ไม่ต้อง
บอกไม่ได้ I cannot tell you. 大家好喂อะไรอ่ะ Love from Bangladesh
บังกลาเทศ
บังคลา บังกลาเทศ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบีทัสรักบีทัสนะครับ นี่เร็วเราต้องมาทำท่านี้กัน You're my North Star always ทั้งหัวใจฉันให้แค่เธอ เธอคือดวงดาวที่นำทางฉัน You're my
ไฟนี้ไม่สวย ชีฟาน
จะเป็นเกมนะถ้าคุณมาที่เม็กซิโก ถ้ามีโอกาสอยากไปนะครับเม็กซิโก ใช่ Hi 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 苏伦帅哥，苏伦来了，大家好啊，大家吃饭了吗？
อย่าลืม stream เพลงอะไร
ทุกคน วันนี้นะครับบูมไลฟ์ North Star ไปแล้วนะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมา ฟังเพลง North Star กันนะครับผม อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะทุกคนบูมตั้งใจทำมากเลยจริงๆนะ ได้ไหม ไปช่วยปั่นวิวให้บูมหน่อยเร็ว
ไม่ทานเลย
真吗？还没去睡觉。哦，现在我吃饭。 <laughs> พี่บูม very handsome, thank you so much. พี่บูมทำหูแมวหน่อยได้ไหมคะ ไม่ทำหรอก ทำไมต้องทำ ไม่อยากทำ ทำไม ฮะ
ทำไมคุณยังไม่ได้นอนล่ะ
ทำไมคุณยังไม่ได้นอน Where are you?
นอนแล้ว
I'm
นี่นอนแล้ว
at the
คุณ นี่นอนแล้ว
cafe. Good evening. 可爱啊。He looks like a baby. Meow. Waiting for your vlog at หนานหนิง หนานหนิง จะบอกว่าอะไรดีอ่ะ บูมเมมพังนะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เอาไปกู้แล้ว เสร็จแล้วอ่ะมันใช้เวลา8ชั่วโมง ก็เขากู้อยู่นะครับ แล้วตอนนี้เหมือนเขาบอกว่ามันกู้แล้วมันต้องใช้เวลาอีก5ชั่วโมง ก็ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วก็จะมารอดูว่ามัน นี่ทุกคน กินไหม这是西瓜
พูดดัง
对不起พูดดังเกินอ่ะ กินไหม อ้ำอ้ำเร็ว อ้ำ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 อ้าปากเร็ว อ้า
อ่ะ
ชอบ
เฮ้ย
โอ้โห很甜อ่ะ หวานมาก
เขาบอกว่า Please say hi Indian fan.
อะไรนะ
Please say hi Indian fan.
Say hi India fans. Hello. พูดภาษาอินเดียไม่ได้ German. See you at Frankfurt 这个月吗？เฮ้ย next month.
Next month next ก็ next
เราเดือนอะไรอ่ะ
October.
October อ๋อ See you October.
We will go to the Frankfurt.
From Colombia.
Say I love you. I love you. Do you love me?
คิวสุด
Love me?
เสี่ยวเมามา
苏伦是小猫吗？猫猫
จำน้องคนนี้ได้ปะ
喵喵喵喵。
ฮันเตอร์ แมงโก้ที่ซีเคยเป็นเต้นมาก่อน
นกคู่กลางคืนหลอกหลอนนกคู่กลาง
พี่บูมบอกข่าวดีให้ฟังฉันเล่นบาสเกตบอลชนะได้เงิน
นางเคยเป็น TikToker มาก่อนเล่นเต้นอ่ะ
อะไรนะ
ตอนนี้ไม่เป็นเด็กเทรนแหละ
เขาแฟนเขาบอกว่าเล่นบาสชนะได้เงินหมื่นเขาบอ
ที่ หน้าใหม่คุณว่าแพนด้า
จริงเหรอ
กว่าเขาชนะ
อุ้ยเก่งมาก
ต้องอยู่หน้าแถว
เล่นบาส
เล่นบาสชนะเหรอครับ เก่งมากเลยครับ
ทักทายแฟนอาหรับฉันรักคุณ
Say hi แฟนอาหรับนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่กับสไตลิสต์ของเรานะครับมานี่
อย่านะ
มานี่
โอ้ย
นี่
เดี๋ยวนะตัว
คุณเป่าเปา
พอแล้ว
เป่าเปา
แต่ถ้าตัวเข้ามา
คุณเป่าเปาเป่าเปา
เข้ามาเลยขนาดเลย
เคยเห็นมันน่าจะเห็น
โดนด่ายัง
โต
เออ
ตอนนี้เรา
แล้ว
ใช่เคยเกาหลี
บูมเพิ่งไปกินข้าวมานะครับเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ มาแวะทานอาหารเอ้ยมาแวะกินของหวานนะครับใช่
เงินปวดนะอะไรเงินปวดนะ
แล้วก็ จริงผมอยู่หลายคนนะครับตอนเนี้ย
ปวดนะ
We have so many people.
ทีนี้เท่าไหร่
你好เฮ้ยมีคนทักคุณเห็นไหม 你好
นี่เฮาเรา นี่เฮาเราโกง
你好老公
นี่เฮาเราโกง
我是老公还是老婆啦
ไหนมาดามราวีให้ชื่นใจหน่อย
วอดชื่อเวีย
I'm listening เออนี่ไงบอกว่า I'm listening to the North Star Daily. It's so good.
อืม
Thank you so much.
อืม
You make more viewer for me อ่ะ <laughs> Thank you.
เอามาฝากกันให้หมด
Baby shoot me สอง
หมดกันให้หมด
ปัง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 
มาฝากกัน
ปังปังปัง ตังตังตัง เขาบอกว่าบูมชื่อ老婆
เราบอกว่าภรรยา
หรือเรา
老婆老婆
โหแปลว่าอะไร
เขาบอกมาดามลาวีให้ดู
มาดามรวี
ภรรยาภรรยาภรรยา
อ๋อ
มาดามรวีจริงอ่ะ มาดามรวี บอกว่า
เขาบอก I love you มาก
我是老婆我漂亮吗
ทำท่าหัวใจต่างๆ
漂亮吗漂亮吗อ่ะ
ทำหน้าหัวใจหลายๆแบบให้หน่อย
ทำท่าหัวใจหลายๆแบบ
ไม่มีคนเห็นเลย หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง
ดูหน้าดูเอียง สอง
สามมาเดี๋ยวเสียงนี้ทำอะไร
เขาจะแคปจะได้แคปอะไร
หัวใจไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไรอย่างนก
รูปอะไรอ่ะ
นก
Can you say te amo te amo te amo is I love you มั้ง I love you
ไม่รู้
I love you
ภาษาอะไร เออจากคนจีนอ๋อเอาจากนั้น สเปน
ทำเออ
Te amo te amo มาดามวีนหน่อยค่ะแมววีนฮ่าฮ่าเมียว
เกลียดการเรื่องมาดาม
มาดาว
สึก สึก ทุกคนอย่าลืมไปฟัง North Star นะครับ
ถ้าครบ ล้านวิว
จริง ต้องทำไงด้วยเหรอ
ฉลองอะไร ฉลองอะไร
ฮะ
กี่วิวฉลองอะไร
พี่บูม
ถ้าครบ100,000วิว
ต้องปักนอสตาลง
บูมจะมาไลฟ์อีกนะครับ
อันนี้ด้วย
ถ้าครบ100,000วิวบูมจะมาไลฟ์อีก
เออจะมาไลฟ์ของคุณ
แล้วก็อย่าลืมไปเล่นแฮชแท็กกันด้วยนะทุกคน รู้ไหม เล่นแฮชแท็กกันด้วย ตอนนี้มีอยู่3,500 กว่าคนนะไปปั่นแฮชแท็กให้บูมด้วย แฮชแท็ก วันนี้ชื่อ แฮชแท็กวันนี้ชื่อ
บูม
BXXM
X
ถ้าสั่ง
BXXM
มีความก้าวหน้าอย่างอ่ะ
X แล้วก็ X ด้วย
ไม่มี
แฟนเขาบอกว่ากินอีกหน่อย
มี
BXXM North Star
ไม่เดี๋ยววันนี้ไม่ถูกนึง
แล้วเขาบอกว่ากินอีกหน่อยเดี๋ยวหก
<laughs>
เขาบอกเขาพิมพ์มา
โอ๊ย
หัว
นี่ไงโอ๊ย
นี่ไงจากแฟนคลับ กินอีกหน่อยเดี๋ยวหก เดี๋ยวหก อันนี้กิน
พี่เบนไม่พอ
ใน
Say hello Malaysia.
ตลกอ่ะเดี๋ยวก็ทำแฮปอันนี้แบบ
Hello Malaysia ฉันจะไปฟังเห่าเตอะ
นี่อันนี้คือถูกต้อง
แฮชแท็กนะครับบูมจะมาบอกแฮชแท็กให้ทุกคนฟังนะครับแฮชแท็กก็คือ BXXM X North Star
ไม่เคยรู้หรอ
อันนั้นช้อนกูที่คาอยู่ตรงนี้
Live อย่าลืมไปเล่นกันนะทุกคนบูมจะไปเลือ
อันนี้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 
ก ผู้โชคดี 3คนที่จะได้โพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของบูมด้วยนะครับ
อันนี้บ้าง นี่ของใครอ่ะ
บอกว่า North Star ของคุณเป็นใครนะฮะ
ของบูม
เดี๋ยวบูมจะไปเลือกนะครับ
ไม่ของพี่บูวางนี่
ทำไมต้องหัวใจกันแน่
ของพี่บูมไปไหน
หืม เฮ้ย
Sorry นะ
ตอนที่บูมไปไหน
คนไทย
ไม่รู้อะ
Sorry นะยัด อะไรฉัน
我听不懂你听不懂เหรอ
นี่ก็คนไทย
เจอคนไหน
我说你去听 North Star 我的歌听听可以吗
มันคือนมข้นปะไอติม
นี่
เป็นแบบเป็นนมข้นเลย
ไม่มันคือนมข้นปะ
ใช่มันคือไอติมนมข้นเลย
นมข้น เต็มคำ
ฮ่าฮ่า
เขาบอกโชว์กล้ามให้ดูหน่อย เบ่งกล้ามหน่อย
ห้องน้ำไปทางไหนอะพี่บูม
ห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางไหนหรอ
ไปทาง
ห้องน้ำไปทางนู้นหรือเปล่านะ ห้องน้ำไปทางนู้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ทางนู้นหรอ
เอ้ยหรือไม่ใช่ทางนู้นหรอ
นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกัน
อะไรกันครับเนี่ย
คือนี่มันอะไรกันลูกเขาเขียนเอง
คุณทำหัวใจให้หน่อยได้ไหม
มาดามทำอะไร
ส่งหัวใจให้หน่อยสิ
ทำหัวใจจากได้ให้หน่อย ช่วงนี้พี่เต้นเพลงอะไรบ่อยคะ
เพลงนี้ไง
ไม่จริงเพลงนี้ เขาเริ่มโมโหแล้วเพราะว่าเต้นครับก็โมโหแล้ว
Mexico love you thank you thank you so much
อ๋อแข่ง
thank you I love you from Italy
พรุ่งนี้เขาอยู่ ก่อน
你是最好的演员谢谢谢谢谢谢 Can you say Aku Cinta kamu Aku cinta kamu
แล้วความ
Correct Aku cinta kamu 老婆爱你爱你
คือให้เขาตอบหลายประเทศ
Bro, what do you talk with อ่ะ
คือแฟนคลับหลายประเทศมากเลยอะ
If you like to do the thing you know that you do baby you're perfect baby you're perfect for you อ่ะร้องเพลงคนอื่นละ
พี่ บูมกิน เยอะๆนะแก้มหายหมดแล้ว
นอสตาไปไหนเนี่ย
แล้วตามไปไหนให้เปิด น้องฟ้า
เออทำไมเขาไม่เปิดนอสตา
พี่คุยอะไรกับด้านเสียงแขก เขาถาม
I cannot tell you it's a secret you know secret Love you from Iran Korea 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 second year เอ้ยไม่ใช่ See you next month อุ้ย
อุ๊ย ปล่อยผ่านสปอย
แต่ที่
Skip skip just kidding
นี่ก็ทำไม
ต้องสายเอาไปก่อนสายเอาไปก่อนคุณ
เหรอ
บูมบูมบูม
นอสตามีท่าเต้นไหมคะ
นอสตาไม่มีท่าเต้นครับทุกคน เหมือนอย่างที่บอกเลยจริงๆนอสตาบูมแบบ บูมตั้งใจทำแค่เพลงอะ
ว่ามีท่าเต้นไหม
แล้วแบบ บูมไม่ได้คิดอะไรอย่างอื่นมากเลยอะจริงๆนะ
สายทางมีท่าเต้น
อืม
มีโตอยู่ที่ต่อไม่มีอะไรต่อ
อุ้ยมีแบบ say ไอ้นี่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 我爱你
นอสตามีท่าทำท่านอสตาป่ะ เหมือนเวลาไปแบบคอนอะ เดี๋ยวยิ่งกูเกิลให้
If you
พูดออกไปได้เลย
อุ้ยมันเข้าไปนะ
มันก็นะปาม
<laughs> จริงๆก็คืออยู่กันเยอะนะครับ นี่คุณเบส
เบาเลย
แต่ว่าเขาไม่อยากออกกล้องกัน
ว่าหน้ามืด
กินอะไรกันน่ะนานาไม่ยอมมา
ไม่ใช่แต่ว่า
จริงไม่ยอมมานานา
เฮ้ยเขารู้แล้วอยู่ไหน
คือบางวด
มีคนมายืนรอละ
แต่เข้าใจแหละ นานาต้องทำงานนะครับทุกคน
เฮ้ยมาแล้ว
อ้ำอ้ำ
ฮัลโหลเหมยหลิง
อ้ำอ้ำ อ้ำ อุ้ย Love you from
ตอนไหน
ปากีสถาน อาร์เจนตินา Where you from?
เดี๋ยวเปิดคำ